สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมชื่ออดิศักดิ์บรรพตนะครับปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นวิศวกรครับดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการอาวุโสหรือ Senior Die Casting Manager นะครับอยู่ในโรงงานประกอบชิ้นส่วนรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ และนอกจากนี้ผมยังเป็น Aluminum Die Casting Specialist นะครับเป็นวิทยากรนะครับเป็นที่ปรึกษาตามองค์กรทั่วๆไปอีกด้วยนะครับ ปกติแล้วนะครับในองค์กรทั่วๆไปในวงการอุตสาหกรรมนะครับก็จะมีวิศวกรประจำอยู่ในโรงงานหรือประจำองค์กรอยู่มากมายหลากหลายสาขานะครับ ซึ่งแต่ละสาขาวิชาหรือสาขาแต่ละหน่วยงานนะครับก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ส่วนงานของแต่ละคนนะครับซึ่งจำนวนของวิศวกรของแต่ละองค์กรนะครับจะมากหรือน้อยนะครับขึ้นอยู่กับความใหญ่ความโตขององค์กรนั้นๆนะครับ สำหรับน้องๆหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับสาขาที่ตัวเองศึกษาอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเรียน คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ จบมาเราต้องได้ทำงานเกี่ยวกับอะไรได้บ้างในองค์กรแต่ละองค์กรในวงการอุตสาหกรรมนะครับหรือ รายละเอียดหน้าที่การทำงานในแต่ละส่วนงานนะครับผมจะนำประสบการณ์นะครับที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมนะครับมา นานพอสมควรนะครับมีประสบการณ์มากพอสมควรนะครับมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับหลายๆคนได้รับชมรับฟังกันนะครับเพื่อนำไปเป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจนะครับเลือกเรียนสาขานั้นๆนะครับหรือว่าเลือกอาชีพที่เราต้องการที่จะประกอบอาชีพในอนาคตนั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับก็มีประสบการณ์มามากพอสมควรนะครับอยู่ในวงการอุตสาหกรรมมานานพอสมควรนะครับแล้วก็ทำงานกับหลากหลายองค์กรหลากหลายธุรกิจนะครับ และหลากหลายชาตินะครับซึ่ง มีประสบการณ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผมจะเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็ประสบการณ์จากเพื่อนๆที่อยู่ในวงการเดียวกันนะครับมาแชร์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะได้รับชมรับฟังกันครับในช่อง YouTube Die Casting and Engineering Knowledge Sharing นะครับยังไงฝากกดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับจะไม่พลาดข้อมูลดีๆความรู้ดีๆและประสบการณ์ดีๆที่ผมจะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ